โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะฮะพบกับผมวันนี้กับ KSKM นะครับ วันนี้เรามาอยู่แบบธีมแปลกๆ แปลกๆ <laughs> แปลกแหละนะครับ มาเล่นกับ Valorant นะครับ เดี๋ยวมันมองไม่เห็น skill ว่ะแป๊บนึงนะ มันมองไม่เห็น skill อ่ะ ปิดเลือดไว้แล้วกัน พอดี โอ้โห
Spike down mid.
อะไรวะ
They shot her. Go get him, buddy.
เฮ้ยเราเก็บเราเก็บเราเก็บ เออขอแก้ตัวได้ไหมล่ะ จริงๆก็อยากได้นี้นะ
Reloading.
อ่ะ จริงแล้วจริงแล้ว ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่เอาจริงแล้วเนี่ยของเจง มาแล้วมาแล้วโอ้โหเต็มตาเต็มตาเต็มตา น้องเซโนม เก็บไปหนึ่งครับ เพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนเหลือครึ่งนึง
Spike planted.
คนมันจะมาวะ มีสามตัว มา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 
Last
โอ้โห แล้วเพื่อนเราไม่มา เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้โห โอ้ถ้านายมานะเพื่อนได้แล้วไม่ช้า
Spook those guys. Fake teleport.
เพื่อนเราล่วงไปตัวหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะไอ้ส่ง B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  ใช่ใช่ใช่
It's you and me.
แล้วเหลือตัวเดียวนั่นนะ
Last player standing.
โอ้โห กระดึบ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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ที่เคลียร์ที่เนาะ จืดจืดตรงนี้ไว้
Spike planted.
ป่านี่ลองชนะเว้ย
Don't.
โอ้โห ไปดิหนึ่งอันมาดิไอ้หนุ่ม
My ult's ready.
One enemy remaining.
ไปสอง
Last player standing.
ไปสามโอ้โหเก็บหมดหมด เดี๋ยวหนีก่อนไอ้เหี้ยระเบิด โอ้ยเจ็บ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน
Time to jump.
Last player standing.
Die. Fake teleport.
โอ้โห ช่วย support มันอีก
It's you and me.
โอ้ยเราโดนปะไม่โดนไม่โดน
Reloading.
ออกมาเราล่วงเลยเนี่ย โอ้โหเอาจริงๆว่ะ
One enemy remaining.
ตูม สวย สวัสดีคนดูครับผม สวัสดีครับ
Up you go. Reloading.
Last player standing.
Our spike carrier is dead.
Spike down A.
โอ้โห
Flawless.
Cutting through.
ไปแล้วครับ ลวงลวงลวงมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โดนก่อนว่ะโยรุ
Spike down A.
อะไร เขาไป A กัน เขาก็บอก มึงยังมา B กูงงมาก
Oh yeah! Monster on the loose!
ไปดูเพื่อนคนอื่นดีกว่า เอ้ยเนี่ยนี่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 เป็นไงแล้วเป็นไง สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีคนดู สวัสดีคนดูอะไรล่ะ สวัสดีคนดูที่เข้ามานะครับ เราปืนไปสู้กับมีด เฮ้ยแฟดปะแฟดปะ
Time to jump. Our spike carrier is dead.
Spike down A.
Fake teleport. I got the spike. Plant the spike, Wings. Decoy. Spike's ticking. Thanks, little man.
มาว่ะศัตรูอยู่ข้างหลังศัตรูอยู่ข้างหลัง ศัตรูอยู่ข้างหลังไงโอ้โห
Blow 'em up, Mosh.
ปุ้ง
Last player standing.
Our spike carrier is dead.
Spike down A. Last player standing.
เฮ้ย ยิงตรงไหนวะน่ะ
Mosh pit.
Flawless.
โอ้โหไรที่ติ เก็บเรียบ มันโหดอย่างนี้นี่เอง เขาบอก โหดตรงไหนวะเหมียว นั่นน่ะสิ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าโหดตรงไหน <laughs> เอาหน้าให้โหดหน่อยก็พอ ไม่ต้องโหดเยอะหรอก คนอื่นหมั่นไส้ใช่เป้า เออ ไม่ต้องโหดเยอะหรอก เดี๋ยวนะ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ พอดีวันนี้มีธุระต่อไง แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ประมาณ 3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่งขึ้นไปนะครับ เวลายังไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่ามาแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผม อาจจะเห็นนะ หรือว่าไม่เห็น หรือว่าจะตอบช้าหน่อย แต่ก็ตอบแน่นอนครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ปิ้ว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 